สวัสดีครับ วันนี้มาดูรถกันครับผม หลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ รถพวกนี้จะแยกอะไรนะครับ ไม่มีเป็นแบบขายยกคันนะครับ นี่ ยังสภาพดีๆเลยนะครับ สกูปปี้ไฟเลี้ยวบังลมนะครับ สวยมากเครื่องพร้อมใช้งานครับ สภาพกริบเลยนะครับ เป็น เวฟร้อยสิบไอนะครับ รุ่นท่อตรงครับ สภาพยังสวยๆอยู่เลยครับ แต่เป็นสตาร์ทเท้านะครับ ไม่ใช่สตาร์ทมือครับ เยอะแยะนะครับ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับ พวกร้อยยี่สิบห้า พวก ตระกูลเวฟนี่เยอะเลยครับ นี่ครับ ร้อยยี่สิบห้านะครับ อันนี้เครื่องต้องแยกนะครับ เพราะว่าเครื่องกดไม่ลงครับ รถจอดนาน ระบบจุดไฟยังครบนะครับ โนวาครับ โนวา นี่สภาพตามที่เห็นนะครับ ขายแยกอะไรนะครับ เครื่องหลายตัวพร้อมใช้งานนะครับ ขายยกเครื่องก็ได้นะครับ นี่ก็เป็น โซนิกนะครับ ส สตาร์ทมือครับ สภาพเครื่องโอเคเลยนะครับ ทำลูกมาแล้วครับผม นี่ สตาร์ทมือนะครับผม นี่จะเป็น ที แซด นะครับ อันนี้เป็นเวฟร้อยยี่สิบห้า ไฟเลี้ยวบังลมนะครับ แต่ว่า สตาร์ทเป็นตัวไม้ส้มนะครับ สตาร์ทเท้าครับผม สภาพเครื่อง ดีเลยนะครับ สภาพเครื่องพร้อมใช้งานครับ แยกอะไรได้ทุกคันนะครับ อันนี้มีประมาณที่นี่มีประมาณสองร้อยกว่าคันนะครับ เป็นซากส่วนมากครับ เอามาแยกทำอะไรนะครับ เยอะนะครับ มีเกือบทุกรุ่นครับ ทีหน้าล้อแม็กครับ แม็กหน้าสวยดีนะครับ แต่ว่าแม็กหลังแตกแล้วนะครับ น่าเสียดายเลย อันนี้จะเป็นโซนิก อันนี้เป็นสตาร์ทเท้านะครับ เป็นรถวัยรุ่นครับ แต่งมาแล้ว พวกเวฟเยอะนะครับ เวฟร้อย เวฟร้อย เวฟร้อยสิบคาบูก็มีครับ เวฟแซด เวฟร้อยยี่สิบห้าครับ ร้อยสิบไอเยอะเลย นี่ก็จะเป็นโซนิกนะครับ หม้อน้ำ ซี บี ครับ แต่ว่าถอดชุดคาร์ดไปแล้วนะครับ ขายชุดคาร์ดไปแล้วครับผม แดดก็มีนะครับ แดด อะไร แดดอะไร พวกรถออโต้ พวกฟีโน่นะครับ เยอะครับ ทีหน้าครับ ร้านเราไม่มียกคันนะครับ มีแต่เป็นอะไรนะครับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ครับผม สภาพดูดี ดูดีนะครับ เครื่อง น่าจะพร้อมใช้งานเลยนะครับ ครับ ก็ตามนั้นนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้ครับ ขอบคุณมากครับผม